สวัสดีครับจากเพจ อะโวคาโด้ ทูโฮม นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ หลังจากที่เราเก็บตัวอย่างดินมาจากที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่งตรวจแลบนะครับ วิเคราะห์ สารอาหารในดินนะครับ ตึกตรงนี้นะครับจะเข้ามาตรงประตูบางเขนนะครับ นะแล้วก็เข้ามาสักห้าสิบเมตรอยู่ขวามือตึกสีส้มๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ชั้นสี่นะครับ เพื่อส่งตัวอย่างดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การตรวจวิเคราะห์ดินนะครับ ก็จะ ส่งผลดีนะครับกับเกษตรกรนะครับ ว่า จะให้ผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ พอถึงตึกแล้วนะครับ ขึ้นลิฟต์มาชั้นสี่นะครับ แล้วก็ จะมี ห้อง สี่ศูนย์หก นะครับ ก็จะสามารถเอาดินเข้ามาตรวจได้นะครับ ที่มหาลัยแม่โจ้นะครับ ตรวจแบบนี้นะครับ จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ ต้อง มันมีหลายเรทราคานะครับ ก็มีตั้งแต่ สี่ร้อย กว่าบาทจนถึง เก้าร้อย กว่าบาทนะครับนะ แต่ผมยังหาแลบไม่เจอนะครับไปเดี๋ยวเราหาแลบกันแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อเมื่อเข้ามาถึงนะครับ ห้อง สี่ศูนย์หก ชั้นสี่นะครับ ก็จะเจอ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ว่า ชื่ออะไรนามสกุลนะครับ เบอร์โทรนะครับ ดินมาจากไหนจะตรวจวิเคราะห์อะไรบ้างนะครับนะก็เขียนตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเอามาแค่ครึ่งกิโลก็พอนะครับ ตัวอย่างแค่ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ ก็จะมี เอกสารให้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะมีค่าเท่านั้นเท่านี้นะครับ แนบ ไว้นะครับนะ ก็สามารถเข้ามาตรวจได้นะครับ นี่นะครับนะถ้า ใครไม่รู้นะครับว่าจะต้องใช้ดินเราอ่ะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือเอ่อ เอ่อไม่รู้ว่าจะต้องปรับปรุงดินยังไงบ้างนะครับ แนะนำให้ตรวจดินนะครับ เพราะหลายคนนี่ก็คือใส่ตามใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ยา ธาตุอาหารไม่พอก็อัดเข้าไปอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ซึ่งมันมาผิดทางนะครับนี่ถ้าจะมาให้ถูกทางจริงต้องวิเคราะห์ดินนะครับนะ นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ที่มหาลัยแม่โจ้นะครับ ก็มีตรวจวิเคราะห์ดินนะครับ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับนะใคร อยากวิเคราะห์ก็ แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ